ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพพูดมาโดยตลอดนะครับว่าการเกณฑ์ทหารคือการรับใช้ชาติทำหน้าที่ของลูกผู้ชายไปเป็นทหารเกณฑ์แต่ทุกวัน เราจะได้ยินข่าวบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นกรณีของทหารเกณฑ์ไปตายในค่ายทหารบางก็ถูกทำร้ายบางก็ถูกลงโทษจนบาดเจ็บสาหัสคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกับในพื้นที่ที่น่าจะถูกควบคุมด้วยระเบียบวินัยของทหาร
ค่ะ ค่ะทั้งๆที่มีทั้งกฎหมายและมีคำสั่งของผู้บังคับบัญชากำกับเอาไว้นะคะล่าความจริงพาคุณผู้ชมไปเปิดกฎเหล็กห้ามซ้อมทหารเกณฑ์หรือนี่จะเป็นแค่ไม้หลักปักเลนติดตามจากรายงานพิเศษนี้ค่ะ กลายเป็นข่าวครึกโครมประจำปีไม่ต่างกับดาราไปจับใบดำใบแดงสำหรับกรณีพลทหารหรือทหารเกณฑ์ถูกลงโทษจนตายเมื่อปีที่แล้วเพิ่งเกิดกรณีพลทหารสองนายสังกัดค่ายพยัคฆ์อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาถูกผู้บังคับบัญชาลงโทษจนถึงตายและได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยผู้เสียชีวิตคือพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดชาวอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ย้อนหลังกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่พลทหารวิเชียรเผือกสมแห่งค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสก็ถูกลงโทษและทำร้ายจนตายขณะนี้ยังเป็นคดีความกันอยู่และผู้บังคับกองร้อยที่รับผิดชอบขณะเกิดเหตุเพิ่งถูกสั่งพักราชการไปเมื่อไม่นานนี้เองหลังจากมีกระแสข่าวและสื่อสังคมออนไลน์กดดัน ล่าสุดปีนี้เมื่อเกิดกรณีพลทหารยุทธกีนันบุญเนียมทหารเกณฑ์สังกัดมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า ค่ายวิภาวดีรังสิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีเสียชีวิตระหว่างถูกขังคุกทหารเพื่อลงโทษเนื่องจากทำผิดวินัยซ้ำรอยอีกทำให้สังคมตื่นตัวและให้ความสนใจกันอย่างมาก เมื่อเกิดกรณีพลทหารถูกลงโทษจนตายมักกลายเป็นข่าวครึกโครมเพราะสังคมเชื่อมาตลอดว่าการสอบสวนเอาผิดผู้กระทำมักเป็นไปได้ยากเข้าทำนองเขตทหารห้ามเข้าจึงส่งผลให้ความเชื่อมั่นศรัทธาที่มีต่อกองทัพลดน้อยลงนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้บัญชาการทหารบกถึงกับต้องเอ่ยคำว่าขอโทษ
ในส่วนผมเองก็รู้สึกเสียใจนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ผมต้องขอโทษสังคม นะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จริงๆแล้วเรื่องนี้ถือเป็นนโยบาย หลักของผมที่ได้สั่งการ นะมิให้มีการ ทำร้ายร่างกายโดยเฉพาะน้องๆพลทหารนะครับแล้วก็ ยืนยันว่าได้มีการสั่งการ ในที่ประชุมเนี่ยหลายครั้ง เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ก็จะดำเนินการตามกฎหมาย กับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน โดยไม่ละเว้น
แม้กรณีพลทหารยุทธกินันทำท่าจะจบลงหลังผู้บัญชาการทหารบกคาดโทษเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจนมีการออกหมายจับผู้ต้องหาเก้าคนเป็นพลทหารด้วยกันห้าคนและทหารชั้นประทวนสี่คนและดูเหมือนกรณีนี้จะเป็นการทำร้ายกันในเรือนจำไม่ได้เป็นผลจากการสั่งลงทัณฑ์โดยตรงแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสังคมก็ยังตั้งคำถามว่ามีใครสั่งการอยู่เบื้องหลังหรือไม่เพราะการที่พลทหารยุทธกินันต้องเข้าไปอยู่ในคุกทหารก็เพราะกระทำผิดวินัยและโดนสั่งลงโทษจำขังเรื่องนี้จึงเป็นประเด็นที่คณะกรรมการสอบสวนที่ทางหน่วยตั้งขึ้นต้องตรวจสอบต่อไป จริงๆแล้วการลงทัณฑ์ทหารที่กระทำผิดวินัยไม่ใช่ทำได้ตามอำเภอใจในฐานะผู้มีอำนาจหรือมียศเหนือกว่าแต่ทุกอย่างถูกควบคุมโดยพระราชบัญญัติว่าด้วยวินัยทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งยังคงบังคับใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน เนื้อหาในกฎหมายกำหนดตัวอย่างการกระทำผิดวินัยทหารเอาไว้เก้าประการเช่นดื้อขัดขืนหลีกเลี่ยงหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาเหนือตนไม่รักษาระเบียบการเคารพระหว่างผู้ใหญ่ผู้น้อย เกียจคร้านละทิ้งหรือเลินเล่อต่อหน้าที่ราชการกล่าวคำเท็จหรือเสพเครื่องดองของเมาจนถึงเสียกิริยา เมื่อทหารกระทำผิดวินัยก็จะต้องถูกลงทัณฑ์ซึ่งทัณฑ์ที่จะลงแก่ผู้กระทำผิดนั้นกำหนดไว้ห้าสถานเท่านั้นคือภาคทัณฑ์ทันตกรรมกักขังและจำขัง กฎหมายยังบัญญัติไว้ชัดเจนว่านอกจากทัณฑ์ห้าสถานนี้แล้วห้ามมิให้คิดขึ้นใหม่หรือใช้วิธีลงทัณฑ์อย่างอื่นเป็นอันขาด จากการตรวจสอบเพิ่มเติมของทีมล่าความจริงอย่างพบว่าทหารกลุ่มที่นิยมใช้ความรุนแรงส่วนใหญ่เป็นพลทหารปีสองที่ได้รับหน้าที่ดูแลทหารใหม่มักจะเลือกวิธีลงโทษอย่างรุนแรงนอกจากนั้นก็เป็นครูฝึกบางรายโดยเฉพาะนายสิบจบใหม่ซึ่งการลงโทษแบบผิดๆลักลอบทำตอนกลางคืนซึ่งที่ผ่านมากองทัพก็ทราบปัญหาเป็นอย่างดีจึงออกกฎให้นายทหารสัญญาบัตรต้องนอนเฝ้าทหารใหม่ที่โรงนอนแต่ในทางปฏิบัติก็ไม่สามารถเฝ้าจับตาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือกฎเหล็กของกองทัพที่รองรับด้วยกฎหมายแต่ปัญหาคือที่ผ่านมาได้ยึดถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดหรือไม่หรือเป็นแค่ไม้หลักปักเลน ที่สำคัญแดนสนธยาอย่างเรือนจำทหารรวมไปถึงเรือนจำพลเรือนที่มีนักโทษเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาอยู่บ่อยๆล่าสุดที่เรือนจำตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ที่ผู้คุมอ้างว่ามีนักโทษถูกฝึกวินัยจนตายแต่ญาติไม่เชื่อถึงขั้นจะแห่ลงศพประท้วงปัญหาแบบนี้ก็น่าจะได้เวลาต้องสังคายนากันเสียทีเหมือนกันอย่าปล่อยให้เรือนจำทหารหรือคุกพลเรือนกลายเป็นสถานที่ระบายอารมณ์ของผู้มีอำนาจบางคนทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาวยี่สิบหกรายงาน
ชัดเจนนะครับในค่ายทหารกฎมีระเบียบมีและลูกผู้ชายชาติทหารควรทำหน้าที่ออกมารับใช้ชาติไม่ใช่เข้าไปเป็นเหยื่อระบายอารมณ์ของใครบางคนนะ
ค่ะหวังว่ากรณีนี้จะเป็นเหยื่อรายสุดท้ายนะคะทั้งๆที่ผบ.ทบ.เองก็ออกมาขอโทษต่อสังคมแล้วหวังว่าจะไม่เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีก
ครับ